สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ วันนี้อาจจะทำคลิปดวงความรักสำหรับเดือนมีนาคมให้ไม่ทันนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูของเดือนมีนาคมสามารถไปดูได้นะคะ ในช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะอจุดหอนอยสระแอนหนูไม่เอกนะคะสำหรับวันนี้จะมาทำคลิปในช่องณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาที่เป็นคลิปพิเศษไปเลยนะคะสำหรับในเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ เป็นดวงความรักช่วง 3 เดือนนะคะ ไตรมาสที่ 2 นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีสามารถดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ณรีลดา65นะคะ รายละเอียดใต้ชื่อคลิปเช่นกัน ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวนะคะ ไพ่เปิดไว้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 2 กองตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าพลังงานกองแรกนะคะ สมมุติว่าเป็นชาวมิถุนก็แล้วกันนะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณบางคน มิถุนบางคนอาจจะไปอยู่กองที่2ก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วย วิจารณญาณ <laughs> พูดลิ้นรัวเลย ขออภัย ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ของ3ไม้เท้านะคะสำหรับเรื่องราวความรักของชาวมิถุนนะคะ ถ้าขึ้นมาเป็น3ไม้เท้าอาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นความรักที่ แบบแรกนะคะ เป็นความรักที่คบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ หรือเป็นความรักทางไกลนะคะ หรือเป็นความรักทางไกลที่คบหาดูใจกันมานานแล้วก็ได้นะคะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ชาวต่างจังหวัดอยู่ไกลกันนะคะ หรือเป็นคนที่มาจาก ต่างชาตินะคะ มีความแตกต่างระหว่างคุณมากมายนะคะ ทั้งเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ ไพ่ Emperor นะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้นะคะ อาจจะค่อนข้างใจร้อนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือเหมือนประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เป็นไพ่ของจักรพรรดินะ หรือเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัว กำลังมีธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นของตัวเขาเอง แล้วก็ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ อาจจะได้เจอกันนะ บางทีอาจจะมาในลักษณะของเจ้านายลูกน้องก็ได้นะคะ เขาเป็น Emperor คุณเป็น ราชินีไม้เท้านะคะ หรือเป็นรักออนไลน์นะคะ บางคนอาจจะได้วัยที่ใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ในเวลาที่ต่างฝ่ายมีความกุ้มอกกุ้มใจเป็นที่ปรึกษานะคะ หรือตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะคบกันมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักเนี่ยมันไม่ราบรื่นก็ได้นะคะ 9 ดาบนะคะ หรือมันมี 9 ดาบแล้วมันมี 9 ถ้วยตามมานะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือว่าเขาไม่ยอมให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเราก็ได้นะคะ มีตัวเลือกเยอะเป็นคนเนื้อหอม เป็นคนที่แบบว่า อาจจะมีความเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ว่าเขาจะจริงใจกับเราไหมนะคะ เขาจะให้สถานะเราเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าเขาอาจจะให้สถานะกับคุณแล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาชัดเจน เมื่อไหร่เขาจะมาแต่งงานกับเรานะคะ เหมือนนั้นเป็นความรักที่อาจจะมีอุปสรรคจากระยะทางจากความห่างไกลนะคะ แล้วยังไม่ได้มาลงเอย หรือบางทียังไม่ได้ มาประกาศความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกันนะคะ เหมือนในช่วงของ 3 เดือนนี้นะคะ เมษาถึงมิถุนายนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ Temperance นะคะ Temperance มาพร้อมกับ 3 เหรียญนะคะ เหมือนตัวเขากับตัวคุณน่ะ มันจะเริ่มมีความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ ในการวางแผนความรัก ในการวางแผนครอบครัวนะคะ ในการที่จะมาสร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้ สำหรับความรักของใครหลายคนที่ยังไม่ลงเอย ยังไม่ลงตัวสักทีนะคะ มีโอกาสที่เหมือนกับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามานะคะ เหมือนเขาจะให้ความชัดเจนกับเรา หรือเขากำลังที่จะ ให้คุณนะคะ เป็น Empress ของเขาแล้วนะ ถ้าเขาเป็น Emperor คุณก็เป็น Empress ของเขานะคะ ถ้าเขาเป็น Empress คุณก็เป็น Emperor ของเขานะคะ เหมือนมันใช้ระยะเวลาที่พิสูจน์นะคะ คบหาดูใจกันมานานมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอะนะคะ จนในที่สุดเหมือนกับว่าตัวของชาวมิถุนเอง คุณพิสูจน์แล้วว่าคุณมีค่าคู่ควรกับเขาที่สุดอะนะคะ ความเป็น9ถ้วยก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะแต่ในที่สุดอะเหมือนเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่เหมาะสมที่จะมาอยู่เป็นคู่ของกันและกันนะคะ อาจจะด้วยนิสัยระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย มีนิสัยอะไรหลายอย่างที่ มันคล้ายกันมากๆนะคะ อาจจะชอบอะไรเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนสามเหรียญ Empress Emperor ตรงนี้นะคะ อาจจะมีการทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันเป็นสายธุรกิจเหมือนกัน สายงานเดียวกัน แล้วก็มันเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนที่เป็นบัดดี้อะนะคะ อาจจะทำงานด้วยกันหรือช่วยกันทำธุรกิจอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักระหว่างตัวคุณกับตัวเขาในช่วงของ3เดือนเนี้ยมันมีความชัดเจนหลายๆอย่างเข้ามานะคะ พลังงานความรักนะคะ courage นะคะ อาจจะเป็นตัวของชาวมิถุนเองนะตรงนี้นะคะที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ คุณเปิดใจคุณกล้าที่จะเปิดเผยความในใจนะคะอาจจะเป็นคนที่ อาจจะเป็นคุณนะคะที่ก้าวเข้าไปหาเขาก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าเขามีตัวเลือกเยอะเขามีออปชันเยอะนะคะเหมือนเราก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเหมาะสมกับเราเช่นกันนะคะทำให้เหมือนกับตรงนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายเดินหน้านะคะไปจีบตัวเขาก็ได้ เหมือนกับตัวเขาอะนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตของเขาเยอะเขาน่าจะแบบดูดีแล้วก็เสน่ห์แรงมากๆก็ได้นะคะจนทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันต้องแลกอะบางคนทุ่มเทกับความรักนะคะบางคนแบบว่าเหมือนกับ พยายามเข้าไปอะนะคะเพื่อ ศึกษาดูใจนะคะระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะคะว่ามันจะไปกันได้ไหมนะคะหรือเป็นชาวมิถุนเองที่เหมือนกับคุณพยายามทุ่มเทมากๆให้กับความรักครั้งนี้นะคะเหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเขากับตัวคุณน่ะมันมีอะไรที่คล้ายกันนะมันน่าจะแบบว่ามาอยู่ด้วยกันมาเป็นแฟนกันแล้วมันมีความสุขนะคะ อาจจะเป็นเซนส์ของคุณก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเกิดมาเพื่อเป็นคู่กับคุณมากกว่าคนอื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวนะคะในฝั่งเขาบ้างดีกว่านะคะเด็กถือเหรียญนะคะอาจจะเป็นพลังงานของชาวลัคนาราศี ธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันก็ได้ แล้วก็ไพ่ของ1ถ้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขานะคะตัวเขาที่เหมือนกับว่าตกหลุมรักคุณนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์นะคะสามไม้เท้าอยู่ไกลกันแค่ไหนนะคะก็ได้มาเจอกันนะคะมันเหมือนกับมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะแต่อย่างที่บอกนะตรงนี้นะคะตัวเขาอาจจะมีช้อยเยอะนะคะเพราะนั้นในช่วงแรกนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้มั่นใจนะคะเขาอาจจะคุยหลายคนก็ได้นะในช่วงแรกนะคะยังไม่ได้มั่นใจยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณนะคะ จนในที่สุดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมาสู่ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะหรือตรงนี้มีพลังงานชาวลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเข้ามาด้วยนะคะก็อาจจะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่พอคุยกันแล้วมันได้รับกำลังใจได้รับพลังบวกนะคะเหมือนคุณกับเขาเนี่ยน่าจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะมันมีความผูกพันอะไรบางอย่างนะที่มันมากกว่าคำว่าเพื่อนมากกว่าคำว่าลูกนายเจ้านายลูกน้อง <laughs> ลูกนายใช่เลย <laughs> มีผสมคำกันด้วยนะคะ มีอะไรมากกว่าคำว่าเป็นแค่ลูกค้านะคะธรรมดาก็ได้นะคุณสองคนมีความผูกพันมีอะไรบางอย่างจน ในที่สุดอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คิดไปเองนะคะนะอารมณ์แบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเลือกแล้วเขาต้องตัดสินใจแล้วนะคะ มีไพ่ของ The Star นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะเข้ามานะคะ เป็นคนที่คอยให้ความหวังให้กำลังใจกับเขานะคะ หรือในช่วงเวลาที่ลำบาก ช่วงเวลาที่มืดมนนะคะ ช่วงเวลาที่แย่ๆของชีวิตคุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดมาเลย จนทำให้คุณรู้สึกว่า จนทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นความหวังนะคะ ให้กับชีวิตของเขา เขาอยากที่จะแบบ มาอยู่ด้วยกันกับคุณน่ะนะคะ หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติบางคนอาจจะมีการแบบอยากโยกย้ายมาอยู่ประเทศไทยก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้คุณโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับเขานะคะ ความเป็น The Star ตรงนี้นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจนะคะ ที่เขาจะขอคุณมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือมาทำวีซ่าให้กับคุณเพื่อให้คุณได้ไปอยู่ด้วยกันกับเขาก็ได้ หรือว่าบางคนมาซื้อบ้านนะคะ มาซื้อบ้าน มาซื้อคอนโด มาซื้อที่นะคะ ปลูกบ้านนะคะ อยู่ในเมืองไทยด้วยกันก็ได้นะคะ ความเป็น The Star ความรักของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงนะคะ มีความก้าวหน้ามากขึ้นในช่วงเวลาของเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนี้นะคะสำหรับชาวมิถุน เดี๋ยวขอดูบทสรุปอีกนิดนึงนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับความรักของชาวมิถุนนะ แต่มันก็ว่ามันจะมีการเลือกแล้วนะคะทำให้มันมีความเหมาะสมลงตัวมากขึ้นนะคะ ในการที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ใช้ชุดนี้ก็ได้นะคะ ดูซิว่าบทสรุปสำหรับความรักครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมสำหรับชาวมิถุนนะคะ มีไพ่ของสี่เหรียญนะคะ 8เหรียญ ทำไมเงินมาดีจัง <laughs> หรือคุณสองคนนี้กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ หรือทำมาแล้วตอนนี้ ได้เงินได้อะไรมานะคะ มีไพ่ของ9ดาบนะคะ 1เหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ของ Lovers นะคะ ความรักขึ้นมาแล้ว ไพ่ประจำตัวของชาวมิถุนด้วยนะคะ ไพ่ Lovers หมายเลข6 2ไม้เท้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะคะ บทสรุปนะคะสำหรับความรักของชาวมิถุนนะคะ ในช่วง 3 เดือนหน้านี้นะคะ เหมือนกับว่า เอ๊ะ เห็นครบไหม โอเคนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ สี่เหรียญน่ะ เหมือนตัวคุณกับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ มันมีความผูกพันนะคะ มันเป็นความรักที่มันเต็มสี่ห้องหัวใจแล้ว ความรักมันล้นใจแล้วนะคะ มันก็เลยจะถึงช่วงเวลานะคะ ที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการพูดคุย มีการเก็บเงินนะคะ เพื่อที่จะซื้อบ้าน ซื้อเรือนหอนะคะ เห็นไหม นะคะ มีโชคลาภนะคะ มีโชคลาภอาจจะได้บ้านได้รถได้อะไรจากคนรักด้วยนะคะ ชาวมิถุนนะคะ หลังจากที่ความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันอาจจะคุยกันไม่ลงตัว ไม่รู้ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรยังไงนะคะ ที่ทำให้คนสองคนได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ด้วยความรักที่มีต่อกัน ความผูกพันที่มีต่อกันน่ะ ในท้ายที่สุดนะคะ มันก็เลยผ่านช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าความรักมันอึมครึมนะคะ รู้สึกคิดมาก รู้สึกกังวลกับความรักตรงนี้มาได้นะคะ ผ่านช่วงเวลาตรงนี้แล้วนะคะ 1เหรียญ เหมือนมันกลับมามีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ความรักอะนะคะ มันกลับมาดีต่อใจมากๆนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันถึงช่วงเวลาที่ความรักมันชัดเจนแล้วนะคะ ใครที่อาจจะความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยชัดเจนก็จะเปิดตัวกันแล้วนะคะ ส่องไม้เท้าไปต่อด้วยกันนะคะ หรือกำลังมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะคะ สำหรับชาวมิถุนเองที่กำลังสร้างนะคะ บางคนอยากจะสร้างความมั่นคงด้วยการทำธุรกิจใหม่ๆอะไรร่วมกันนะคะ 1เหรียญ lovers แล้วก็2ไม้เท้านะคะ หรือบางคนอาจจะมีบ้านนะคะ ซื้อบ้านหลังใหญ่ ซื้อทำเป็นเรือนหอนะคะ หรือแผนที่จะแต่งงานกันแล้วนะคะ 2ไม้เท้า lovers ก็1เหรียญตรงนี้นะ อาจจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ หรือคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีบ้านหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ หรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ด้วยกันก็ได้ ขอดูความรู้สึกนะคะ ของตัวเขาดีกว่านะคะ ความรู้สึกของคนรักของคุณนะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ หรือเขาจะ take action หรืออะไรยังไงบ้าง มีไพ่ของ9เหรียญนะคะ เหมือนกับ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูดี แล้วก็ทำงานหาเงินเก่งมากๆนะคะ เป็น working woman เป็น working man นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าจริงๆคุณก็อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ คุณดูดีมากๆอ่ะ คุณดูแบบ เหมือนแฮปปี้กับชีวิตอะนะคะ รู้จักใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ขยันทำงานหาเงินมากๆนะคะ มีไพ่ของเดทนะคะ อาจจะเป็นพลังงานนะคะ ของความรู้สึก ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเคยห่างหายไปจากความรักตรงนี้นะคะ เหมือนเขาก็จะกลับเข้ามาขอเริ่มต้นใหม่กับความรักตรงนี้ มีไพ่ของ5ไม้เท้า หรือกลับมาจัดการกับปัญหาอะไรบางอย่างที่คนสองคนอาจจะไม่เข้าใจกัน หรือว่าตกลงกันไม่ได้นะคะ ตกลงกันไม่ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่นะคะ หรือทำยังไงให้มาแบบลงเอยกันได้อะก็ได้นะคะ โอ้ เอาใหม่นะคะ มีไพ่ของแฮงแมนนะคะ ถ้าเกิดเป็นรักทางไกลนะคะ เหมือนเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้คุณรอคอยเขามานานแล้วก็ได้นะคะ แฮงแมน มีไพ่ของเจ้าหญิงไม้เท้า พลังงานชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ นะคะ เป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ เมจิเชียน คนที่ ฉลาดมากๆ เก่งมากๆนะคะ คนที่หัวดีหัวไว มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ มีไพ่ของสองเหรียญ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ไม่มั่นใจในตัวคุณก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องมาเปิดใจเข้าหากันนะคะ เนี่ยอัศวินถ้วยสองเหรียญนะคะ มาปรับความเข้าใจนะคะ มาสร้างความเข้าใจอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เขาอยากจะรู้นะคะว่าคุณน่ะเหมือนกับ รักมากนะคะ รักเขามากแค่ไหน อยากจะทำเพื่อเขามากแค่ไหนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีความมั่นใจในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ แล้วเขาจะเหมือนกับพยายามที่จะพูดความรู้สึกดีๆกับคุณเช่นกันนะคะ ไม่ใช่แค่อยากฟังคุณพูดความรู้สึกดีๆเขาฝ่ายเดียว นะคะ อัศวินถ้วยคนนี้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะแบบรอความชัดเจนอะไรบางอย่างกับเขาอะนะคะ แล้วก็เหมือนเขากำลังจะ take action ตรงนี้นะคะ นำความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาหาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้วมา บอกกับคุณหรือมาสารภาพรักกับคุณก็ได้ 8เหรียญ แล้วก็ Hermit มี High Priestess นะคะ เหมือนช่วงนี้คุณเชื่อเซนส์ของคุณนะคะ คุณเชื่อว่าในท้ายที่สุดอะนะคะ เหมือนคุณมองคนไม่ผิดนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีสำหรับคุณ Hermit นะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณนะคะ คุณกับเขาเนี่ยกำลังแบบว่า ผ่านช่วงเวลาที่ ความรักเนี่ยมันอึมครึมมันไม่เข้าใจกันนะคะ มีไพ่ของฤาษีแล้วก็ไพ่ของนักบวชด้วย เหมือนปรับตัวนะคะ ให้มาเป็นคนที่แบบศีลเสมอกันนะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเจอเรื่องอะไรร้ายๆเข้ามา การติดขัดในเรื่องของปัญหาการงานธุรกิจหรืออะไรบางอย่างนะ อาจจะเดินสายไปทำบุญด้วยกันก็ได้นะคะ ไปเติมพลังนะคะ แล้วกลับมาหนึ่งดาบ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เด็ดเดี่ยวมากๆร่วมกัน 7ถ้วยนะคะ เหมือนกับคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความฝันอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ ตอนนี้อาจจะอยากมาร่วมชีวิตกันแล้ว ใช้ชีวิตคู่กันแล้วนะคะ หลังจากที่ลังเลสงสัยไม่แน่ใจในตัวกันและกันอยู่นานมากๆ อัศวินไม้เท้านะคะ พลังงานชาวเมษสิงห์ธนู ก็มีไพ่ของ7เหรียญนะคะ เหมือนคุณก็รู้สึกว่าคุณอะผูกพันกับเขามากๆนะคะ คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าไม่มั่นใจก็ได้นะคะ ว่าเขาจะจริงจังจริงใจกับคุณสักแค่ไหนนะคะ แต่เหมือนกับว่าพอมันผ่านช่วงเวลาที่มันแบบ ไม่เข้าใจกันแล้ว มาแบบรู้ใจกันแล้วนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้ว คุณก็รู้สึกมั่นใจนะคะ ว่าตรงเนี้ยนะคะ ยังไงเขาก็จะแบบเดินทางมาหาคุณนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะขี่ม้ามาเลย แต่เป็นม้าสีน้ำตาล ไม่ใช่ม้าขาวนะ อันนี้นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอะเหมือนกับมันมีความผูกพันกันมากมายนะคะ ความเป็น7เหรียญนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่ให้กันในแต่ละวันแต่ละวันของชีวิตนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะได้ไปต่อด้วยกันแน่นอนนะคะ อ่ะ ขอดูต่อสิ Lovers คุณก็รักเขาเช่นเดียวกับที่เขารักคุณนะคะ คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์นะที่ทำให้คุณได้เจอกันกับเขาอะนะคะ บทสรุปตรงนี้นะคะ เหมือนความรักระหว่างคุณกับเขาที่คุณฝันที่คุณมุ่งหวังไว้ว่าจะได้แต่งงานกันกับเขาอะนะคะ จะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ ในช่วงเวลา 3 เดือนต่อจากนี้นะคะ เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะ ขอให้พลังงานความรักตรงนี้เป็นพลังงานของคุณ ขอให้คุณได้มั่นหมายแต่งงานกับเขาจริงๆนะคะ หรือบางคนที่มั่นหมายแต่งงานไปแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานจากไพ่ทาโร่กันบ้างดีกว่า เอ้ย จากไพ่ออราเคิลกันบ้างดีกว่า Regeneration นะคะ มันเป็นการต่อเติม มันเป็นการพัฒนา มันเป็นการขยับขยายนะคะ ความรักของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่า ช่วงที่ผ่านมามัน นิ่งๆนะคะ ตอนนี้กำลังมีการขยับขยายนะคะ มีการเติบโตนะคะ อาจจะมีการแต่งงาน มั่นหมายแต่งงานนะคะ อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีลูกร่วมกันนะคะ อยากจะมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ร่วมกัน หรือว่า มาเป็นครอบครัว เป็นหุ้นส่วนชีวิต เป็นหุ้นส่วนธุรกิจด้วยนะคะ เติบโตไว้ด้วยกัน here and now นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาคือปัจจุบันของคุณนะคะ ชาวมิถุนบางคนอาจจะเคยมีอดีตความรักที่เจ็บปวด แต่คุณรู้สึกว่าสำหรับความรักครั้งนี้มันทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันได้ คุณไม่ได้แบบเว่นเว้อไปกับอดีตอีกแล้วนะคะ Co-create เหมือนตัวเขากับตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่อาจจะแบบ มีความฉลาด มีความคิดความชอบอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันมากๆก็ได้นะคะ แล้วสามารถที่เป็นคู่คิดนะคะ เพื่อนคิดเพื่อนคุยเป็น co-create นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับทำงานด้วยกัน เราสร้างสรรค์ผลงานที่ดีๆออกมานะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เราทำให้เป็นครอบครัวที่มีความสุข เป็นครอบครัวที่มีคุณภาพมากๆนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ กับไพ่ชุดนี้นะคะ มีไพ่ของ Moon Dance นะคะ เหมือนคุณมี2เหรียญแล้วก็คุณมีไพ่2ดาบนะคะ เหมือนที่ผ่านมาความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่มันดูไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เหมือนบางคนก็จะเปลี่ยนใจอาจจะเป็นเขาหรือเป็นคุณนะคะ บางคนอาจจะถอดใจหรืออะไรบางอย่างนะ ด้วยอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางหรืออะไรบางอย่างเข้ามาตรงนี้นะคะ คุณหรือว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาจะรักแล้วก็จริงใจกับคุณคนเดียวไหม มันก็เลยกลายเป็นไพ่ของ Moon Dance นะคะ มันต้องทำอะไรที่มันเหมือนกับว่ามันเสี่ยงมันหมิ่นเหม่นะคะ แต่คุณก็ยอมที่จะเสี่ยงอะนะคะ ยอมที่จะเสี่ยง ยอมที่จะคบหาดูใจด้วยกันกับเขานะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าเหมือนกับ lover คุณหลงรักเขาไปแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ นี่ไพ่ของ The Perfect Key นะคะ แต่เขาเป็นคนที่รู้ใจคุณน่ะ เขาเป็นคนที่เข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของคุณได้นะ ชาวมิถุนนะคะ เหมือนคุณก็อาจจะไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเขาเข้ามานั่งอยู่ในหัวใจแล้ว เขาเป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่ารู้ใจรู้ทางของคุณน่ะนะคะ จนคุณเหมือนกับว่าจะดิ้นไปไหนก็ไม่ได้แล้วนะคะ อาจจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือ <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ มีไพ่ของ ซีวิชนะคะ แม่มดใต้ทะเลใช่ไหม <laughs> เหมือนกับตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์นะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์มากๆนะคะ เหมือนเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเห็นในแง่มุมมองอะไรใหม่ๆ ที่มันมีความน่ารัก มีความสวยงามมากๆนะคะ มีการคิดใหม่ทำใหม่อะไรบางอย่างที่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าพอมีเขาเข้ามาแล้วมันเป็นสีสันกับชีวิตของคุณมากมายนะคะ เหมือนคุณก็เลยรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คุณแบบ อดไม่ได้นะคะ ที่จะคาดหวังขอให้มันเป็นจริงนะคะ แล้วในที่สุดมันก็จะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นแล้วในช่วงของ 3 เดือนนี้นะคะ ของปี 65 นะคะ ขอให้ตรงนี้เป็นพลังงานความรักที่สวยงามของคุณนะคะ ชาวมิถุนนะคะ ขอให้ความรักที่อาจจะดูแบบมันไม่แน่นอน มันลุ้นกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ มันได้ลงเอยกัน มันได้สมหวังกันสักทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งของอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากมายนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาใหม่ในคลิปต่อๆไป มาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้โชคดีในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ